เพื่อนๆค่ะวันนี้พามาเก็บมะนาวค่ะ มะนาวดกมากๆเลย เพื่อนๆดู ช่อใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหดูค่ะ มะนาวช่อใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้มะนาวสีค่ะเพื่อนๆดูยังดูช่อข้างบนดูเพื่อนๆโอ้โหเขาออกเป็นแบบช่อๆดกๆเลยค่ะ
ขอเก็บหน่อยเฮ้อะดูมันใหญ่จริง
ดู ช่อใหญ่มากๆค่ะเพื่อนๆมะนาวสีค่ะ มะนาวสี ดูช่อนี้โหฝั่งนี้ดกมากๆค่ะเพื่อนๆนี่อันนี้ลูกเล็กๆเองแต่ว่า ออกเป็นสีเหลืองๆนิดนึงค่ะ ดูเพื่อนๆช่อนี้นะคะ เฮ้ย ช่อนี้สวยๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดู ช่อนี้ใหญ่ๆมากเลย ดู โอ้โหดู ฝั่งนี้ก็ดกค่ะเพื่อนๆดกมากๆเลย ดู
หล่นทิ้งเลย
ต้นแบบ
มะกรูดตรงนี้ยิ่งแน่นเลยอะ ไปดูมะกรูดต่อไหมไปไหม
ไปเก็บตรงโน้นให้หน่อยเร็ว
ไหน
เลย ไปเร็วเดินเข้าไปเก็บตรงโน้น มีไหม ฝั่งนี้ มีไหม เก็บมะนาวกันค่ะเพื่อนๆมะนาวสี เขาเรียกว่ามะนาวสีค่ะเพื่อนๆลูกเขาใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะ
เป็นพวงแต่ยังไม่ใหญ่ อ๋อ
โน่นตรงโน้นตรงโน้นอ่ะ
ตรงนู้นไหนมอง
เนี่ ยมองเห็นลูกจะใสๆนิดนึง
อึ๊บอึ๊บ
เก็บได้ไหม
ขอล้วงก่อนนะ
เก็บได้ไหม
นี
<laughs> ดูมะนาว
่
พากันมาเก็บมะนาว มะนาวยักษ์ ลูกใหญ่ใหญ่ค่ะเพื่อน
ขอเก็บแล้วถ้าทางจะสุก
ไหนขอดูหน่อย
ไหม
โอ้โหนี่แหละประมาณเนี้ยดู ไหนดูดิ นี่เพื่อนๆมะนาว
มะนาว
ยักษ์
อันนี้ก็ต้น
โอ้โหแต่ว่าเขาดกจริงๆ เนาะ ดูช่อ แล้วก็พุ่มใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆดู พุ่มใหญ่มากเลย วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บมะนาว
มะกรูดก็เยอะโอ้มะกรูดเต็มเลย มะกรูดนี่ยิ่งกว่ามะนาวอีกนะ
เดี๋ยวไปเก็บฝั่งโน้นกัน เยอะจริงๆดูโอ้โหนี่ไง ลูกออกอันนี้สุกแล้ว ลูกสีเหลืองๆนะเพื่อนๆสีเหลืองอ่อนๆเก็บมะนาว นี่เลย ลูกออกเขียวๆนิดนึง
โอ้ต้นพริกต้นนิดเดียว เม็ดเต็ม
เก็บฝั่งนี้บ้าง โอ้โหเดี๋ยว นี่ วันนี้พาเพื่อนๆนะคะมาเก็บมะนาวกันนะคะโอ้โห ดกดกค่ะ เก็บมะนาวกัน วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บมะนาวนะคะ นี่มีไหม มีสุกๆอยู่นี่ลูกหนึ่ง มามามา มาเก็บมะนาวกันค่ะเพื่อนๆมะนาวเยอะๆเลยค่ะ